Realme เผยชื่อสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ใช้ชิป SNAPDRAGON แปดแปดแปด ในชื่อ Realme Koi Realme เผยชื่อสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ใช้ชิป SNAPDRAGON แปดแปดแปด ในชื่อ Realme Koi ถ้ายังจำกันได้นะครับว่าในงาน Qualcomm Snapdragon Tech Summit Digital สองพันยี่สิบ เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทาง Realme ได้ประกาศว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นล่าสุดที่จะใช้ชิปเซ็ต SNAPDRAGON แปดแปดแปด ที่ใช้ชื่อแฝงว่า Red นั้น ล่าสุดครับบัญชีทางการของ Realme บน Weibo ได้โพสต์ภาพทีเซอร์เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ที่ว่านี้ พร้อมกับบอกด้วยว่าจะมีชื่อว่า Realme Koi และอาจเปิดตัวที่ประเทศจีนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ในภาพทีเซอร์จะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะครับ เพราะมีแค่รูปปลาคาร์ฟสองตัวที่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำคล้ายกับภาพวาดอวยพรปีใหม่ครับ พร้อมด้วยสโลแกน Dare to Leap ของ Realme ครับ แต่หลายคนคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีแนวโน้มที่จะมีโทนสีที่สดใสเหมือนกับปลาคาร์ฟสองตัวในภาพที่เผยมาก็เป็นได้ครับ